สวัสดีครับทุกท่าน วันนี้ผมเข้ามาตอนกิ่งฝรั่งหงเป่าสือในสวน ซึ่ง ผมก็เลยทำคลิปนี้ขึ้นมาเพื่อสาธิตวิธีการควั่นกิ่งฝรั่งกับอุปกรณ์ที่ไม่ถึงหนึ่งร้อยบาท เรามาดูกันนะครับว่าผมใช้อุปกรณ์ อะไรที่มันไม่ถึงหนึ่งร้อยบาทในการควั่นกิ่งฝรั่ง อันดับแรกที่ผมนำเสนอก็คือกรรไกร อันนี้คือกรรไกรทรงจีนนะครับ ซื้อมาจากร้านฮาร์ดแวร์วัสดุอุปกรณ์ก่อสร้างในราคาห้าสิบบาท อันนี้น่าจะเป็นกรรไกรเบอร์สาม กรรไกรเขามีหลายเบอร์ครับผม แต่ผมแถวบ้านผมมี มีเบอร์เล็กสุดคือเบอร์สาม ถ้าจริงๆมีเล็กกว่านี้ก็ใช้ได้นะครับผม เพราะว่าอันนี้เขายังส่วนตัวยังฟูไว้ค่อนข้างยาวไปหน่อย ก็อ่าอันนี้เป็นกรรไกรจีนนะครับ อย่างที่สองเป็นมีด มีดอันนี้ผมไว้ใช้เอ่อกรีดหลังจากควั่นเสร็จผมจะใช้มีดนี้กรีดเปลือกฝรั่งเหตุเอ่อเหตุเหตุเพราะว่าผมไม่ไม่ได้ไว้เล็บนิ้วโป้งยาว ซึ่งบางท่านควั่นเสร็จก็อาจจะใช้ถ้ามีเล็บนิ้วโป้งแข็งๆยาวๆก็ใช้เล็บแกะเอาก็ได้ แต่นี้ผมใช้ใช้มีดกรีดดีกว่า เพราะว่าอ่าเล็บเล็บไว้เล็บสั้น แล้วเวลาไปผมอ่าทำงานรับราชการด้วยก็เลยอาจจะถ้าเล็บดำหรือเวลาไปพบปะติดต่อประชาชนอาจจะดูไม่เหมาะสมก็เลยอ่าใช้มีดมาเป็นตัวช่วย สองอย่างนี้ครับผมซื้อมาในราคาเจ็ดสิบบาท มีนี่ซื้อมายี่สิบบาท เคลียร์กองมาจากตลาดนัดแถวบ้านเลยนะครับผม ก็ใช้งานได้ดี ทีนี้ก็เรามาดูกันนะครับผมว่าควั่นกิ่งฝรั่งยังไง ก็อันดับแรกผมใช้กรรไกรนะครับผม แต่งกิ่งฝรั่งแต่งปลายก่อน เหตุที่ไม่ได้ใช้เด็ดเพราะว่ากิ่งฝรั่งเปลือกเขาเนี่ยมีความอ่อน ตรงนี้จะมีความอ่อนที่เป็นเขียวๆ ถ้าเราใช้มือดึง บางทีอาจจะมี ก้านใบเนี่ยจะดึงเปลือกมาให้เปลือกฉีกด้วย ซึ่งอาจจะทำให้การตอนกิ่งอาจจะมีปัญหา เสร็จแล้วผมก็ใช้กรรไกรควั่นเลย พึบอ่าหนึ่งร้อย สองร้อยนี่ครับผม เสร็จแล้วผมก็ใช้มีดกรีด มีดนี่คือของมือไว้ ไม่ได้ห่างตัวเลยฮะ เพราะว่าเวลาจะใช้งานควั่นเสร็จผมก็เอากรรไกรเหน็บเหน็บกับซองข้างเอวปุ๊บ เวลาส่วนนี้ใช้งานผมก็กระตุกแขนหน่อยนึงเขาก็แกว่งมาเข้ามือเราละ อ่าอันนี้ครับผม แล้วก็กรีด อ่ะอันนี้ผมทำงานมือเดียวไม่ค่อยถนัดเท่าไหร่เพราะมือหนึ่งถือกล้องถ่ายไปด้วย แต่ถ้ามีสองมือปุ๊บช่วยกันเนี่ย เวลามันจะเร็วกว่านี้อ่ะอันนี้ก็ เสร็จแล้วครับผม รอยควั่น เรียบร้อยและสวยงามพร้อมที่จะอ่าจะทำในขั้นตอนต่อไปสำหรับอ่า สิ่งที่อยากจะแนะนำในตอนต่อไปคือเมื่อเราใช้งานเสร็จเนี่ยก็ต้องพูดถึงการบำรุงดูแลรักษา ของถ้าไม่บำรุงดูแลรักษาเนี่ยก็จะอยู่กับเราไม่นาน ซึ่งกรรไกรนี่ก็เหมือนกัน วัสดุเขามาทำมาจากด้วยเหล็ก ดังนั้นเหล็กเนี่ยคือสิ่งที่เหล็กจะมีปัญหาคือสนิมฮะ แล้วเราเอามาใช้งานกับการตอนกิ่งเนี่ยฝรั่งเขาจะมียาง คราบยางจะเกาะตามอ่า ตามตามใบใบใบกรรไกร ซึ่งตรงนี้ถ้าไม่ทำความสะอาดเนี่ยก็จะเป็นสนิมได้ แล้วก็เวลาเอามาใช้งานมันก็จะทำให้ทื่อเร็ว ดังนั้นหลังจากที่ผมใช้งานเสร็จในแต่ละวันเนี่ย ผมจะเอาสันมีดหรือฟุตเหล็กครับผมที่มันเป็นเป็นสันของมันคมๆขูดเอายางออก ขูดเอายางออกจากใบทั้งสองอ่าทั้งด้านนี้ทั้งด้านฝั่งซ้ายและฝั่งขวาครับผม ขูดออกทั้งสองหน้าเลย เสร็จแล้วก็ใช้ผ้าแห้ง เช็ดให้เขาให้เขาขึ้นเงา ขูดให้เรียบผม แล้วก็หรือถ้าเกิดอายังใครยังอาจจะ ดูว่ายังไม่สะอาดพอก็อาจจะใช้กระดาษทรายเบอร์ละเอียดครับผมถูเบาๆให้เขาขึ้นเงา เสร็จแล้วก็เอาผ้าเช็ด คราบสนิมออกให้หมด แล้วก็เก็บไว้ตามปกติ อันนี้คือเป็นการทำทำความสะอาดแห้ง เหตุที่ผมไม่ชโลมน้ำมันเพราะว่าถ้าเกิดเราชโลมน้ำมันไปเนี่ย ผมไม่แน่ใจว่าคราบน้ำมันเนี่ย ที่ติดอยู่ตามใบใบใบมีดใบกรรไกรเนี่ยเวลาเรามาตอนกิ่ง มันจะมีปัญหาอะไรกับกิ่งตอนไหมอันนี้ผมไม่แน่ใจนะครับผมผมก็เลยไม่ค่อยไม่ค่อยได้ใช้ แต่ถ้าเกิดอ่าถ้าอย่างวันเนี้ยเราตอนฝรั่งเศสอีกสามเดือนถึงเราถึงจะตอนใหม่ อันนี้ผมถึงจะชโลมน้ำมัน แต่เวลาเอามาใช้ใหม่เนี่ย ผมจะผ้าผ้าเช็ดให้แห้งเลยเอาทิชชู่เช็ดคราบน้ำมันออกพยายามออกเอาออกให้ให้ได้มากที่สุดครับผมแล้วค่อยเอามาใช้งาน อันนี้ผมผมก็จะเก็บรักษาแบบด้วยวิธีนี้ครับผม ซึ่งจะทำให้กรรไกรเนี้ยอยู่กับเราได้นานคมนาน แล้วก็ คุ้มค่ากับราคา ห้าสิบ บาท บอกเลยว่าอ่ากรรไกรเนี้ยผมใช้ตอนจนคุ้มคุ้มมากๆเลยครับผม ส่วนมีด ถึงแม้จะอันละ ยี่สิบ บาท แต่ว่าเราไม่ได้ใช้งานเขาหนัก เพราะว่าอ่าผม ผมเข้าใจว่า ยี่สิบ บาทเนี่ยคืออาจจะได้เนื้อเหล็กเนื้องานตามคุณภาพตามราคา แต่ว่าที่ผ่านมาก็ถือว่าใช้งานได้ดีกับการกรีดเปลือกฝรั่ง ตัดเชือกฟางอะไร ตัดตัดถุงพลาสติกอะไรครับผมก็เอามาใช้งานรับคมใหม่ก็ก็ยังก็ยังใช้งานได้ดีอยู่นะครับผม สำหรับวันนี้ก็ขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้ครับผม หากใครนำไปใช้หรือมีข้อเสนอเอ่อจะติชมอะไรก็สามารถติดต่อได้เข้ามาได้ผม ทิ้งคอมเมนต์ไว้ผมรับรองว่าผมอ่านทุกท่านแน่นอนครับผม ครับสำหรับวันนี้ต้องขอขอบคุณทุกท่านมากนะครับ สวัสดีครับ